เสียงค่อนข้างเบาฮะ อุ๊ย เอาดีเพื่อน เอาหาย เชี่ยเพื่อนหาย เฮ้ย กูไปแล้วยัดแค่กูไม่อยู่แล้ว เฮ้ย อุ้ยเชี่ยพ่อมึง อะไรวะ โอ้ ใจหาย โอ้ ยัดแค่ ใจหายเบิด เหมือนเมื่อกี้ว่า เหมือนว่าเมื่อกี้ไฟจะตกนะฮะ อันนี้อะไรอ่ะ หอถ้ำ เฮ้ย ก็แสดงว่าเราวิ่งเลยดิ ใช่ปะ เออ เราวิ่งเลย ไหนวะ ไหนวะ เอา วิ่งมาเจอนี่ซะงั้นอ่ะ เออ ซ่อม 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 ซ่อมเร็ว ซ่อมเร็วเข้า เร็ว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 ก่อนที่มันจะมา เร็ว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 โอ้โหเพิ่งได้ครึ่ง เร็ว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 
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไงใจมันไม่ฟัง
อุ้ยเชี่ย หน้าหลอนๆโผล่เฮ้ย วิ่งไปวิ่งมาเจอซะงั้นอ่ะ โอเคเพื่อน เฝ้าหลังให้กูด้วย เฝ้าหลังให้กูด้วยนะเพื่อน หวังว่ามันจะไม่มาอีกนะ เพราะว่ากูโดนไปแล้วเมื่อกี้ แสงอะไร แสงอะไร อ๋อ แสงไฟ เพื่อน เพื่อน นายต้องอยู่เฝ้าฉัน เพื่อน ใจเย็นเพื่อน จะ จะเสร็จแล้ว นิดนึง อย่าเพิ่งมาตอนนี้ ถ้าผีมันจะมามือแดกเพื่อนกูไปก่อน <laughs> เออ เสร็จ เสร็จยัง สวย อุ้ยเชี่ย โอ้ย ไปแล้ว กูไม่อยู่แล้ว ไปแล้วจ้า ชิบหาย เชี่ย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 กูจะรอดไหมเนี่ย ต้องรอด ต้องรอด stamina หมด stamina หมด ชิบหายละ <laughs> เฮ้ย มึงอย่ามาทางนี้ ไม่ไม่เอ่ย โอ้ย ล้มอ่ะ เพื่อน หนีไปเพื่อน นาย เอ๊ะ เมื่อกี้ผู้ชายหรือผู้หญิงวะ <laughs> ช่างมันเถอะ นายต้องรอดนะเพื่อนเอือ <laughs> เรียบร้อยฮะแตก ต่อไปก็น่าจะเป็นกูลายต่อไป โอ้ย โอเค วิ่ง วิ่งได้ไหม วิ่งไม่ได้ โอเค ชิบหายละ เรียบร้อย เพื่อน มึงวิ่งแบบนี้หมายความว่าอะไร ไม่มีใช่ไหม โอเค อะไรแดงๆ อ๋อ บ้าน อุ้ยเชี่ย โว้ย ใจเย็นเพื่อน กูวิ่งไม่ได้ เพื่อน เพื่อน มึงกลับมาก่อน <laughs> ไอ้เชี่ยนี่ โยนส้นตีนไว้กูซะงั้นน่ะไอ้เพื่อนนรกเอ้ย อ้าว เช้าแล้วเหรอ โอ้กูไม่รอดอีกแล้ว นี่ไง ใช่ปะ ใช่แหละ นี่ไงหวัดดีเฟน ไอเฟน เนี่ย สรุปมันคือบ้านอะไรวะ เฮ้ย มีโจรด้วย อ๋อ ร้านค้านี่หว่า เป็นร้านขายของนะฮะ โอ้โห กูมีอยู่ศูนย์พอยต์ เยี่ยม แล้วกูจะไปหาพอยต์ได้จากไหนครับเนี่ย โอเค ไอ้กูก็นึกว่าบ้าน แม่งเป็นร้านขายของซะงั้นน่ะ กลับก่อนดีกว่าก่อนที่ฟ้ามันจะมืด โอเค บ้านฮะ ใจเย็นเพื่อนอย่าเพิ่งปิดกูเพิ่งมา โอเค ฮัลโหลเธอ ทำรอยอะ ทำรอยอะเธอ <laughs> เป็นอะไรเนี่ยแป๊บนึงนะทุกคน เออ ลืมไป ลืมปิดเพลง เดี๋ยวไม่จะโดนลิขสิทธิ์ ปิดให้หมดแม่งเลยกัน ขออยู่หน้าประตูไว้ก่อนแล้วกัน รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัย เวลามีอะไรพุ่ง พุ่งลงมา กูจะได้หนีทันไม่ใช่อะไรหรอก อะไรอะ มันคงไม่มาใช่ปะ คง อุ้ย ใจเย็นเพื่อน เราต้องอยู่ในนี้นะเพื่อน เออ นั่นแหละ ส่องไว้เพื่อน <laughs> ส่องไว้ เธอ เธอเปิด เปิดเลยเธอ เปิด เปิด โชคดีเธอ <laughs> โชคดีเธอ <laughs> โชคดีเธอ <laughs> Thank you มากเธอ เธอส่งมาชีวิตได้ดีมากเลย เราจะไม่ลืมบุญ ลืมบุญคืน เออ <laughs> เอาใหม่ เราจะไม่ลืมบุญคุณเธอ เฮ้ย คน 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 เพื่อน เปิดประตู <laughs> คุ้นๆนะเธออะ <laughs> เราจะทำยังไงกันดี เฮ้ย อะไรอะ เพื่อนอะ ใช่เหรอวะ ทำไมมันเดินแปลกๆ ใช่ปะเนี่ย เพื่อน ใช่มึงปะเนี่ย อ๋อ ใช่ใช่ใช่ เปิดประตูเพื่อนสวย แล้วก็ปิด ปิดเลยเข้า เออ ดี <laughs> เพื่อนนี่เอง เฮ้ย เมื่อไหร่จะเช้าวะ สวัสดีเธอ เธอก็เฮแล้วมันผู้ชาย ใครอะ ใครวะ เพื่อนอะ ฮัลโหล นายใช่เพื่อนเราไหม ถ้าเป็นเพื่อนเรามาเคาะประตูหน่อย นายเป็นเพื่อนเราใช่ไหม ไปไหนแล้ววะ เอาหาย รอไป อุ้ยเชี่ย เพื่อน ใจเย็น ไอ้เชี่ย ตกใจหมดบักหำ ขอบคุณที่สั่งเวยเพื่อน <laughs> คนเดิมเลยป่ะน่ะ <laughs> เอารอบนี้ไปกันสองคน <laughs> โชคดีเพื่อนไอ้น่ะ ขอบใจนะ กะเฮละ กะเฮละ กะเฮละแป๊บนึง เปิด เตรียมเปิดแล้ววิ่ง เตรียม วิ่งเลยแล้วกัน เออ โอ้ยวิ่งไม่ได้ ลืมไป เออ <laughs> ยังไงก็ไม่รอดอยู่ดีอ่ะ เพราะถ้าขังไว้มันก็ทำลายหลังคาลงมาได้นะฮะ ต่อ วิ่งออกมาก็ตายคู่เหมือนกันนี่แหละ โอ้ยเหนื่อย เฮ้ย เช้าแล้ว เวนเอ้ย แล้วมึงมาเช้าตอนกูตายพอดีโอ้ ผมไปตายตอนใกล้เช้าอ่ะ โอ้ย แล้วกูก็ไม่รอดอีกละ กูละท่อ เอาดีนาย <laughs> มาขายของตอนเช้าอีก เยี่ยมจริงๆ ไม่ไปลุยกับพวกกูวะเพื่อน อันนี้เข็มทิศปะ อาชีพเป็นดี มันจะช่วยทำช่วยอะไรวะ ไม่รู้เอากูซื้อมาก่อน <laughs> มีประโยชน์ไหมก็ไม่รู้ โอ้โห แล้วไปเข็มทิศแบบนี้ด้วย โอเค ถามจริง โอ้ที่ไหน โอเค อันนี้หม้อไฟ safe zone วิ ตกใจหมด พลังงานหมดตอนเช้า เออ ดีดี ดีดีดี อ๋อ มาทำแบบนี้ได้นี่หว่า เออ ก็ กะเฮละ <laughs> กะเฮละ เออ ดีจริงๆ พลังงานหมดตอนเช้าฮะ ผีไม่ไม่มา เขียวฮะ เสร็จไหม เสร็จครับผม สวย เออ เออ เดี๋ยวเดี๋ยว กูว่ากูก็ระวังแล้วนะ โอ้ย ไอแมว กัดกันอยู่ได้ เออ จริง มารวมเตอ ทุย <laughs> มารวมตัวกันเยอะแม่ง ก็ก็ยิ่งเสี่ยงกว่าเดิมอะดิ ชิบหายแล้ว รวมตัวกันแม่งเสี่ยงกว่าเดิมอีก โอ้โห ตาย ตายหาแน่ เธอ อันนี้จะไปขึ้นตรวจจับผีแน่ๆ อะไรอะ เจ็ดสิบเอ็ด ห้าสิบหก เฮ้ย มันใกล้ขึ้นหรือเปล่าวะ ยิ่งลดยิ่งใกล้หรือเปล่า สิบแปด สี่สิบสอง อ๋อ สี่สิบห้า น่าจะใช่แหละ จำนวนเลขยิ่งลดต่ำ มันยิ่งมาใกล้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอเค <laughs> แล้วทำไม แล้วตัว ทำไมตัวกระตุกวะ <laughs> เธอเป็นไรอะ ทำไมตัวกระตุกอย่างนั้นอะ กลัวจนตัวกระตุกเลยเหรอ เฮ้ย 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 ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น นั่น มันมาจริงด้วย มันอยู่บนหลังคาเพื่อน มันเอาแล้ว โชคดีเพื่อน อุ้ยชิบหายแล้ว เปิด <laughs> เพื่อน กูขอโทษ <laughs> กูขอโทษ กู กูไปปิดประตูมันเข้ามาอีก โอ้ นะอยู่นี่แหละ กูอยู่นี่แหละ มาดิ มึงเข้ามา มึงโดนไฟช็อตอะ นั่นไงมาจริงด้วย ไปแล้วกู วิ่ง บ้าน บ้านอยู่ไหน ไม่ใช่ ไม่ใช่หลังนี้ บ้าน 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 stamina stamina กู หมดแล้ว ชิบหายแล้ว โอเค มันไม่ตามมาแล้วฮะ มันจะปิดไฟวิ่งทำมะเขืออะไรเนี่ย นี่ไงบ้าน เจอแล้วเจอแล้วอะไรอะ ไม่รู้ กู โอ้โหย โอ้ย กดวิ่งไม่ติด เยี่ยม กูตายอีกละ ถ้าเมื่อกี้ไม่เห็นไปเก็บอะ ผมรอดแล้วเว้ย โง่จริงๆกูเนี่ย ชิบหายละ เฮ้ย อะไรแดงๆ อุ้ยเชี่ย กูวิ่งมาเซอร์ไพรส์มันอีกแล้ว โอ้ย ตาย กูตาย กูตาย โอ้ย เนี่ย แล้วกูเกิดตรงนี้อีก เดี๋ยวก็วิ่งไปเซอร์ไพรส์มันอีก ฉันเหนื่อย ฉันต้องการบ้านอะ บ้านนี่ไง เพื่อน เพื่อน เวงเพื่อน โอเค ปิด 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 เออ <laughs> เกือบ เฮ้ยเพื่อน มาดิเพื่อน เข้ามา เออ สวย อ๋อ ไม่ปิดให้อีก ใครวิ่งมา เมื่อกี้ใครวิ่งมาวะ หรือผมตาฝาด คงตาฝาดแหละ เนี่ย เฮ้ย เช้าแล้วว่า โอ้โห กว่าจะเช้า เนี่ยอยากลงไปในบ่อน้ำมากอะ เช้าสักที โอ้ กว่าจะเช้า นายแฮส คืนนี้จบแล้วคุณไม่ใช่ผู้รอดชีวิต เล่นตายไปสองรอบไปยี่เค ให้กูไปรอดอะไร รอดยังไงเนี่ย โอ้ กระท่อ